ทักทายสวัสดีมัดผู้คนเนาะมืัอนี้มาสำราญบัซีปูญยาอยู่น้องช้านี่แหละามาพร้อมนะพร้อมจ้ามดนีเด็กหลานคนมาห่วมโอ้ยเยอะแยะไปหมดหนุ่มหลานมาสำราญบัซีปูญยาเนาะอยู่กันน้องช้านี่แหละคือใหม่อยู่เพื่อนคนนี้แหละ ตอนนี้ก็ลังจีเขาวิธีตอนเช้าๆอันนี้แหละ้านคนรอบหนุ่มเาะมันนาหลตาอยู่ด้ยหลยังนอนเหรอใช้ตะวันนอนใช้แจกอลยังยังนอนอ้วเอาที่สะกอนมาอนี่ก็มีผ้าเข่าผ้าานังเนาะมาไหวเพินน พีใหม่นะในลูกชายเพื่นโค้น้ำหนาพาทางวันนั้นลูกชายเพื่อนนก็นี้แกพนี้พนี้ลูกเจ้าเพื่อน เมาหวมในลูกหลานนี a a yeah. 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 s <S ่ล uh, ูกสาวเป็นมาชายแก้วช่อใดของยากษ์ยั่ป๊บเยมันเหตุบดิเบิงมันบด้เบิงและของไหวอเอาเชือกใจหอบเชจนหอบนลหลานนะนหอบนเรบยังเป็นเออนยังฉันเชเกรัยิห่อราอย่างนมัพย่อยนย

cái đại học của cháu đâu thân. Ừ. À, à lưu hai tôi này chúp kỹ. Bóng con tôi nắng. Bóng đưa tôi dạy. I don't know. No. Boy nạo lập bàn. Nạo lộn. Bao bạn Náo Bao nhiêu bàn. Bao nhiêu bàn. Bao ยีน้อยเจ้าก็แล่นและลงหลดเฉยๆบุญย่างลูกลงหลดการเหตุทิธตัางศาสนาเาในการมีแต่สิเกียมพหดเยมสมหลงลานเ็นมาห่วมบางหนาลายตาโอ้เมื่อลินได้หอนได้หอนเลยน้อ mua gì nó là già luôn mua ổng có còn có con. ừ thì. ừ vọng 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 dài dài vọng vọng ừ ừ ừ vọng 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 ừ ừ bò đấy à, màu nọ ừ. à. ôi đà, bố nhìn mắt già <laughs> nhìn ma là lái phổ thôi mèn à, nằm đi bò mên, bò. Mên nằm. Ừ. Nằm thức, à. bố mèn bố mèn nằm Bỏ lại nằm thử, bố thấy เล็กเงาฮะเล็กเป็นยังไปมอนโอ้ยกะชัวะยเต๋หึงบุลละมอนนี่บ้านนี้แหละฮจีรวยเออตรวรวยป่านนี่เถอเออ้เช่าอยู่ออหรีึงไปยี่เ้ารวยหนเออมันจชู่โอ้ยหนาวปานนี้เนาะวยงามดอกเอาก็ให้ยูริี่แฮงด้ดูร้านกัน ไอ้ลือชาากฏในเลขหกโตหาบ้านเ่าไม่เคเถอยให้เบิกลูกบกหลานนี่เพอจะเดียวไปนมามามาเลงหน้ากูทอกแล้วเห่ากูจะงาม อ่ามล่อจ้าทุกเด้อูเด้บุหล้านโคตรลคตสงไปใหม่ไปเหมือนให้ทึกเลขทึกเบอร์เลยเออูอหล้านอยู่ดีไม่แหงและผู้อยู่ใกล้อยู่ใกล้ไปกายาขายหาเงินหาคำกันให้ได้ให้ดีเด้อยู่ดีไม่แหงเด้ออย่แหงอร้านเลาอยู่ดีม่แหงให้รู้ว้พอม่นาะเอาล ว้าวพี่จการโตได้อ่เด้อยาเด้อจุกหุ่มจุกเย็ดเย็ดลิ้วอีกหลอพี่เหตุการ์บกูนม้นนคนอ่ะออเป็นนะไงหวานมีเหลืองผู้บ้านกูอือผู้บานกู้ขาเห็ดเปียงอะไรอยู่ผนบ้านนี่แหละจีนบดเป็นนี่แหะตงขูหัน